อาการน่าเป็นท่าเต้นเลย ใครใครเขาก็ ช่วยดูผมหน่อย โอ้ยตอนพี่ได้แค่นี้จริง คนบางคนน่าเห็นใจเดินเดินไปแล้วเสียหลักเดินไปเติมความรักดีรวนจังหวะอะไรเนี่ยทำเอาใจแทบร่วงหล่นทำเอาคนเราเสื่องซึมทำเอาเกือบจะลืมชื่อตัว ไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นวันอะไรบางครั้งบ้านอยู่ไหนยังคิดตั้งนานจะกินไม่กินจะนอนหรือไม่นอนจะดูชีพจรก็ช้าลงอาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน ช่วยดูอ้อยหน่อย จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ขอบคุณนะไหนๆเราก็กองบริจาคเนี่ย ขอบคุณครับ พี่เหนื่อยแล้วอ้อย พอแล้วนะ ไปไหนละกล่องไปไหนละ กล่องไปอยู่นะค่อยมาค่อยมาฝากพี่ก้อยไว้ก่อนตอนนี้นะค่อยมา อย่าลืมเอานะขี้ลืมนะพี่อย่าลืมขี้ลืม ลืมต้องบอกว่าลืมนะ โอ้เหนื่อยเลย เดี๋ยวเอาผ้าหนีเช็ดมือเช็ดอะไรมา ไม่ได้เช็ดปากมานะ ผ้าหนีหอมอ่ะหอมมากเลย ถ้ารักกันจริงดมดิดม ดมรักกันจริงดม เพลงนี้นะครับ